ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน ชะตาสี่ราศี สิบล้อขนเงินล้าน ดวงท้าเงินล้าน มีโชคลาภลอย สิบหก กันยานี้ เตรียมโกยเงินล้านก้อนโต จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง ราศีเมษ เป็นจังหวะของดวงดาวที่จะได้ขยับปรับเปลี่ยนและใช้ความพยายามมากยิ่งขึ้น การงานของคุณนั้นในช่วงสองสัปดาห์แรก ถือว่าการงานราบรื่นดี เลยไปถึงสิ้นปีเลยทีเดียว แถมจะมีโอกาสได้โยกย้ายไปทำอะไรใหม่ๆ จะต้องตุน หรืออาจจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้เยอะๆ เพราะการงานจะก้าวหน้าขึ้น ส่วนการเงินอาจจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่หลังจากผ่านพ้นกลางเดือนนี้ไป เงินจะพุ่งกระฉูด จะมีเส้นทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยทีเดียว ส่วนความรัก เดือนนี้ไม่เหมาะกับเรา ใครที่โสด อาจจะโสดต่อไป คนมีคู่ประคับประคองกันให้ดี สอง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดราศีนี้จะมีพลังงานสูง ส่งผลทำให้มีพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ การงานแนะนำว่าดวงดีขึ้น ได้มิตร หรืออาจจะหมายถึงลูกค้า เจ้านายก็เป็นได้ จะได้รับความช่วยเหลือที่ดี รวมถึงการลงทุน เปิดอะไรใหม่ๆ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ใครที่ทำงานประจำ จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย ส่วนการเงินมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น จะมีโอกาสจับจ่ายใช้สอยคล่องตัว แถมมีโชคลาภลอยเข้ามาอีกด้วย ถือว่าการเงินดีเลยทีเดียว ส่วนด้านความรัก อยู่ในเกณฑ์ดี มีข่าวดี คนโสดจะมีคู่เข้ามาอย่างแน่นอน สาม ราศีพิจิก การงานมีไอเดียสร้างสรรค์เข้ามา ที่ต้องเตือนอาจจะเป็นปัญหาเข้ามาเยอะตามมาด้วย ทุกปัญหามีทางออก ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือ ทำให้ปัญหาต่างๆหมดไป ด้านการเงิน โชคลาภมาแรง ไม่แพ้ราศีอื่น ความฝันแม่นจะสามารถทำให้คุณนั้นมีโชคลาภลอยเข้ามา โอกาสทองมาถึงแล้ว ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ชีวิตอาจจะพลิกผันเป็นเศรษฐีใหม่ ด้านความรัก คนมีคู่ต้องใจเย็น อาจจะเปราะบาง เรื่องเล็กอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนคนโสดระวังจะมีคู่ สุดท้ายนี้ ราศีสิงห์ การงาน ความโดดเด่นของดาวก็คือการเจรจา ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขาย ยิ่งเจรจาทุกวัน ยิ่งส่งผลดี ปิดการขายได้ คนทำงานออฟฟิศจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากเจ้านาย ผู้ใหญ่ มีคน support ช่วงนี้ เหมาะกับงานการตลาด การขาย งานประชาสัมพันธ์ การติดต่อกับคนมากๆ จะเป็นผลดีส่วนการเงินนั้น มีโอกาสปลดหนี้ เคลียร์หนี้ มีระบบไฟแนนซ์ โชคลาภจะมีเข้ามาให้ลุ้นเช่นเดียวกัน จะมีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้น หนี้สินจะหายเกลี้ยง ด้านความรัก คนโสดมีเสน่ห์ ส่วนคนมีคู่ไม่น่าเป็นห่วง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ